รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Innova นะคะ คันนี้ สองจุดแปด จี รถปี สองพันสิบแปด รถสภาพสวยใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นต้นๆเท่านั้น ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่ คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ กับเจ้า Toyota Innova สองจุดแปด จี คันนี้เป็นตัวท็อปๆไปเลยนะคะ สนใจรถคันนี้เดี๋ยวเกดจะพาชมรอบคันกันเลย บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยใหม่คุ้มค่าคุ้มราคากับลูกค้าได้ไปแน่นอน รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเกดพาไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถครอบครัวนะคะ วันนี้มาชมกับเจ้า Toyota Innova คันนี้เป็นรุ่น สองจุดแปด จี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ราคาของเขานะคะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ถือว่ารถใหม่แล้วก็สวยเหมาะมากๆเลยกับครอบครัวใหญ่นะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่คันนี้เก๋บอกได้เลยว่ารถคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดของตัวรถจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมทั้งด้านนอกด้านในกันเลย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ มาชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ มาดูที่โคมไฟกันก่อนเลย โคมไฟเป็นแบบ multi reflector มาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ใสๆ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆนะคะ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆเลย สภาพของตัวรถยังใหม่มากๆเลยนะคะ รถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ ส่วนตัวกระโปรงด้านหน้านะคะ นี่เลยสันเหลี่ยมคมๆ ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆเลยนะคะ ทุกอย่างยังเป็นโครงสร้างเดิมเลยนะคะ แล้วก็กระจกรถนะคะ กระจกรถก็ยังเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆแน่นอน ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของตัวล้อ คันนี้นะคะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ ส่วนตัวยางได้ยางปี ยี่สิบสอง มานะคะ สะพานยางลึกๆแบบนี้เลย ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆ ท่านใดที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ แล้วก็มาชมในส่วนของกระจกมองข้าง เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบนี้เลย ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็กระจกรถเป็นกระจกรถเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สติกเกอร์ของโตโยต้ายังอยู่ครบๆทุกบานเลย รถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมไม่มีร่องรอยการชนใดๆแน่นอน ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนเป็นสภาพเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะ มาชมด้านในกันเลย เรามาเริ่มกันที่แผงข้างประตูนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย ตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า ด้านล่างมีที่วางแก้วชุดลำโพงมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมเลยมอกยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยน็อตเป็นน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพของตัวรถเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานกันเลย ด้านในของตัวรถกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสี two-tone มาแบบนี้ ถือว่าพรีเมียมมากๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมที่เกได้เลย ไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ห้องฝั่งผู้โดยสารนะคะ เบาะสามารถพับได้ custom ได้เลยนะคะ นี่เลยห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยนะคะ ถือว่าพรีเมียมมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านหลังตรงนี้สามารถดึงออกมาแล้วก็วางแก้วน้ำวางของได้นะคะ นี่เลยโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ เบาะพับได้ custom ได้ไปได้กันหลายคันไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ ถือว่ารถครอบครัวคันนี้ยังใหม่มากๆ เป็นรถปี สองพันสิบแปด แต่สภาพตัวรถนะคะ พร้อมใช้งานเหมือนรถปีใหม่ๆเลย คุ้มๆแบบนี้นะคะ สนใจทักหาเกได้เลยกับเจ้า Innova สองจุดแปด จี คันนี้นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ กับเจ้า Innova สองจุดแปด จี รถปี สองพันสิบแปด นะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยคุ้มค่ามากๆ มาชมด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาแบบนี้เลย โลโก้ Innova ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ คันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะคะ นี่เลย เป็นรุ่น สองจุดแปด จี นะคะ รถสวยๆ พร้อมใช้งานโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหมาะมากๆกับครอบครัวใหญ่นะคะ สนใจรถคันนี้ทักหาเก๋ได้เลยนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น เป็นรถมือสองนะคะนี่เลย แต่สภาพเกรด A เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ สนใจรีบโทรหาเก๋ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋ยินดีให้ข้อมูลยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ รถสวยๆของทางเพชรยนต์เอาไปใช้งานกันอย่างสบายใจได้เลย ไปชมกันต่อในส่วนของด้านในฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันมานะคะ สั่งการได้ด้านข้างตรงนี้เลย ตัวหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังนะคะ ใช้งานมาน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะทุกอย่างด้านในของตัวรถนะคะพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะสวยๆใหม่ๆใช้งานมาน้อยมากๆเลย แล้วก็ซอกเสาบีตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยแผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานกันแน่นอน สนใจรีบโทรหาเกดได้เลยนะคะ กับรถราคาพิเศษแบบนี้ เดี๋ยวส่วนถัดไปเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ ชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์คันนี้นะเป็นห้องเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่เลยสภาพของห้องเครื่องยนต์แห้งๆสะอาดสะอาดไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมันใด ๆ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย แผ่นเพจยังเป็นแผ่นเพจอย่างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ นี่เลยฝากระโปรงด้านหน้า เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานลูกค้ามั่นใจได้เลย ซื้อรถกับทางเพชรยนต์ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มทะเบียนยังอยู่ครบๆไม่มีปรับเปลี่ยนเครื่องใด ๆ เลยนะคะ สนใจรีบทักหาเก๋ได้เลยนะ กับเจ้า Innova สองจุดแปด จี คันนี้นะคะ ถือว่ารถตัวจริงสวยใหม่มากๆ อยากชมรถตัวจริงสามารถมาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มาไม่ถูกโทรหาเก๋ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋ยินดีให้ข้อมูลยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ กับเจ้า Innova นะคะ คันนี้รุ่น สองจุดแปด จี รถปี สองพันสิบแปด ราคาแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น รถคันนี้นะคะ ถือว่ารถสวยแล้วก็เป็นรถครอบครัวเหมาะกับครอบครัวใหญ่มากๆ เอาไปใช้งานกันคุ้มๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ทักข้อความโทรหาเก๋ได้เลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยากชมรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงก็สามารถมาชมรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มาไม่ถูกรีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้ข้อมูลทุกท่าน คันนี้นะคะออกรถได้ทุกอาชีพสามารถปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์กับเก๋ได้เลยนะคะ สนใจรถคันนี้รีบโทรหาเก๋ด่วนเลย เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถราคาพิเศษรถครอบครัวสวยๆ คันไหนอีก ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวรถสวยๆ ราคาพิเศษให้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ